สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเจอนะครับโปรโมชั่นดีๆ จากทาง dtac อีกเช่นกันนะครับ ก็จะเป็น Galaxy นะครับ S20 FE แล้วก็ Galaxy S20 FE 5G นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจว่าเริ่มเพียง 10,000 กับอีก 400 บาทนะครับ YouTube Premium ดูฟรี 4 เดือนนะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ระยะเวลา 1 ธันวาคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเงื่อนไขที่เขาให้เนี่ยในส่วนลด 10,000 กับ 400 บาทเนี่ยเป็นยังไงแล้วเราเหมาะกับแบบไหนนะครับอ้อที่สำคัญนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนได้นะครับ ในการลดหย่อนภาษีได้นะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวมาดูราคาเครื่องกันนะครับ ตรงนี้บอกว่าไม่ต้องชำระล่วงหน้านะครับสำหรับลูกค้า Platinum Blue Member นะครับ ก็จะมีแจ้งไว้นะครับสำหรับใครที่เป็นสถานะ Platinum Blue Member ก่อนวันที่ 24 กันยายน 63 นะครับ ก็สามารถกดเช็คสิทธิ์ได้ที่ดอกจัน 399 ดอกจัน 140 นะครับ sharp นะครับ แล้วก็โทรออก ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคา 1,400 บาทนะครับ จะต้องใช้แพ็กเกจที่แพงสุดนะครับ คือ 1,499 นะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับGalaxy Sum S20 FE นะครับ 128 กิกะไบต์นะครับ ราคาเครื่องเปล่าเดิมทีเนี่ยจะอยู่ที่ 29,000 นะครับ ก็จะต้องใช้แพ็กเกจราคาอยู่ที่ 1,499 ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าหากใครเนี่ยใช้แพ็กเกจอยู่ราคาพันต้นๆนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดประมาณนี้นะครับ แล้วเป็นแพ็กเกจ Blue Member อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นแพ็กเกจนะครับ Platinum Blue Member อยู่แล้วเนี่ยมีความสนใจนะครับ เป็นแพ็กเกจทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นราคา 699 699 บาทนะครับ นี่คือแพ็กเกจที่คนปกติทั่วไปใช้หรือ 899 นะครับ ซึ่งราคาเครื่องเนี่ยจะถูกกว่ากันนะครับ5ถึง 5,000 บาทด้วยกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S20 FE นะครับ แล้วก็ค่าใช้ 899 อยู่แล้วนะครับ ราคาเครื่องจะถูกถึงประมาณนะครับ 7,000 บาทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับ Galaxy นะครับ S20 FE 5G 128 GB ซึ่งจะแตกต่างกันด้านบนว่าคือตัวเครื่องนี้เนี่ยจะรับเทคโนโลยีนะครับ เป็น 5G ได้นั่นเองนะครับ หน่วยความจำ 128 กิกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาเครื่องจะสูงขึ้นถึง 23,900 นะครับ ก็ใช้แพ็กเกจ699 ที่ทั่วไปใช้นะครับ จะเหลือตัวเครื่องอยู่ที่ 18,400 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากได้หน่วยความจำมากๆนะครับ ต้องไปขยับมาเป็น Galaxy นะครับ S20 FE 5G 256 GB นะครับ ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ 9,900 นะครับ เช่นเดียวกันครับ ผมดูในราคาแพ็กเกจที่ปกติทุกคนทั่วไปใช้กันนะครับ คือ 699 บาท ราคาเครื่องจะอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสำหรับสิทธิพิเศษลูกค้ารายเดือนเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับจะมาดูสำหรับลูกค้า dtac ทั่วไปนะครับ ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้าอีกเช่นกันนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีการใช้งานนะครับ dtac รายเดือนนะครับ อายุการใช้งาน 6 เดือนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะได้เป็นแพ็กเกจสำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับทั่วๆไปไม่ใช่แพลทินัมนะครับ ซึ่งจากสังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยราคาเครื่องเนี่ยก็จะขยับสูงขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตรงนี้เป็นแพ็กเกจของ Platinum นะครับ Blue Member นะครับ จะสูงขึ้นถึง 2,000 บาทด้วยกันนะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยราคาเครื่องนะครับสำหรับแพ็กเกจคนทั่วไปที่ใช้กัน 699 บาทเนี่ยราคาเครื่องจะอยู่ถึง 17,400 นะครับ แล้วก็ S20 FE 5G 128 กิกนะครับ จะราคา 24,000 นะครับสำหรับแพ็กเกจ 699 และ Samsung Galaxy S20 FE 5G 256 กิกจะราคาอยู่ที่ 22,400 นะครับ ตรงนี้ก็คือสำหรับการใช้แพ็กเกจเริ่มต้น 699 บาทนะครับ ครับ ต่อมานะครับ ส่วนสำหรับใครนะครับที่เป็น ลูกค้าใหม่นะครับ เข้ามาเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ หรือเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็ลูกค้า ปัจจุบันในระบบรายเดือนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยจะได้ลดเพิ่มอีก 1,500 บาท แล้วก็พิเศษยิ่งขึ้นนะครับ จะได้รับของสมนาคุณเป็น Galaxy Buds Plus นะครับ เมื่อนำเครื่องเก่า Samsung หรือ iPhone ขายให้กับ Remobile นะครับ ซึ่งตรงนี้เงื่อนไขเนี่ยให้ชัดเจนจะต้องโทรถามทาง dtac call center อีกครั้งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องส่วนของราคาเครื่องก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าที่ใหม่นะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะได้ราคาค่าเครื่องเนี่ยเหมือนกันนะฮะสำหรับ Samsung Galaxy S20 FE 128 GB เนี่ย สำหรับแพ็กเกจ699 บาทนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะต้องชำระค่าบริการล่วงหน้า 1,500 บาท แล้วก็ชำระค่าเครื่องถึง 17,900 ขอโทษครับ 17,400 ด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้า เราอยากจะย้ายค่ายไปอยู่ dtac อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะใช้แพ็กเกจนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าต้องตัดสินใจเองนะครับ อันนี้ผมตัดสินใจไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าความคุ้มค่าเนี่ยอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Samsung นะครับ F20 5G 256 GB เนี่ย ก็ราคาเครื่องอยู่ที่ 22,400 นะครับชำระล่วงหน้า 1,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ราคาเครื่องถูกมากๆเลยครับ 12,400 บาทเนี่ยตรงนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy S20 FE 128 GB นะครับจะต้องชำระค่าบริการล่วงหน้า 4,000 บาทนะครับ ได้มือถือราคาลงมาพิเศษ 12,400 บาทนะครับ แต่จะต้องใช้แพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยถึง 1,499 บาท ซึ่งตรงนี้ในส่วนของ ผู้ใช้จะต้องเป็นคนพิจารณาทั้งราคาค่าเครื่องกับแพ็กเกจเองนะครับ ว่ามีความคุ้มค่าอยู่หรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยใช้บริการ dtac อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะมาถ้าผมรับเครื่องบริการอยากจะใช้ Samsung ที่ลดราคานะครับ แล้วก็ใช้แพ็กเกจที่ผมใช้อยู่แล้วเดิมทีเนี่ย ผมก็จะมาเลือกแพ็กเกจ 699 นะครับ โดยได้เครื่องราคาพิเศษเพียง 17,400 บาทนะครับ ผมก็จะได้ตรงนี้ไปใช้ในงานนะครับ ครับ ก็ยังไงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของ Samsung Galaxy S20 FE แล้วก็ S20 FE 5G นะครับ ก็ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ